ได้ยินเสียงคนเนาะ ไอ้ก็เลยออกมา พอขับรถออกมา เขาเอาหมาเข้าไปยาก โอ้ยเนาะ มาป่าไม้แล้วพี่น้อง เขาเอาหมาเข้าไปยาก เขาว่านำหมาเขา เขาบ่ได้เอิ้นข้อย ข้อยสำคัญเจ้าของโพด ไป ลุยต่อ ป๊าด เก็บ แต่ว่าเห็ดเฒ่าพี่น้องเอ้ย เลือกเอา เห็ดเฒ่าอีหลี เห็ดเฒ่าก็แซ่บเลยจ้ะเด้อ นุ่ม เลือกเอาพี่น้องเอ้ย อันนี้เฒ่าแบบนี้นะ เอามาปนกับหมู่นี่ หมู่เปียกนำ เฮ็ดให้เห็ดเน่าเลยจ้ะเด้อ มีกกเบิร์ดผสมแบบนี้ น่าจะมีเห็ดผึ้งด้วยนะ ขอให้ได้เห็ดผึ้งด้วยเถิด จะได้เห็ดผึ้งอบพี่น้องเอ้ย แม่นบ่ล่ะนะ เหลืองๆ นะ ป๊าด พี่น้อง ปีนี้เป็นเห็ดมันปูคักแน่เลยเด้อ นี่ โอ้ย ป๊าด พี่น้องเอ้ย มันอยู่ใต้กกอันนี้นะ อันนี้มันบ่ได้ว่ามันขี้ร้ายเด้อจ้ะพี่น้องนี่นะ มันเป็นดอกของกกเบิร์ดเลยอย่างนี้ หล่นใส่เด้อจ้ะเด้อ น้องยังไม่ได้แก่นะ แรกๆ ก็คิดว่าลาวลาย บ่แม่นจ้ะ ดอกไม้หกใส่ลาว หกแล้วสั่นหล่น บางเทื่อเฮาก็ มีคนบอกว่าใช้สองมือได้ไหม บางเทื่อมันมีหาตรงตั้งกล้องบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ มันเป็นก้อนหินแบบนี้มันก็ตั้งบ่ได้จ้ะ มันล้มอะนะ เห็นไหม สวย โอ้ย อีพ่ออีแม่ อีพ่ออีแม่เอ้ย พี่น้อง ย่างบ่ฮอด 10 ก้าว ป๊าด สวยมาก สวยแบบเวอร์ๆ งามๆ เลยจ้ะ โอ้ย ป่านี้ไม่ค่อยมียุงเยอะ อันนี้น้องแก่แล้วนะคะ น้องแก่เราก็ไม่เอานะ ไม่ใช่แก่หรอก มันตายแดดนี่ ดอกไม้หล่นใส่พี่น้องเอ้ย มันก็เลยคล้ายเห็ดแก่ แต่จริงๆ น้องไม่ใช่เห็ดแก่ แต่เป็นเห็ดที่ตากแดดบ้างเนี่ย เห็นไหม อันนี้เราก็ไม่เอา ทางนี้รู้สึกว่าเห็ดหลายกว่าทางลูกอีกาอีกพี่น้องเอ้ย เข้าสองป่านี่ได้เห็ดทั้งสองป่า แล้วก็เยอะด้วยนะ เต็มตะกร้าอีกแล้ว แต่ว่าวันนี้มีสองตะกร้านะ เก็บเห็ดไม่สวยนะวันนี้ เพราะว่ามีตัดบ้างไม่ตัดบ้าง ป่านี้อายมาครั้งแรกเสียงก็จะค่อยนะคะ อย่าหลงป่า ออกก่อน ว่านี่ไง เห็ดหัวส้ม แต่ว่าเข้ามาป่าฮกแล้วมีโลดเห็ดผึ้ง ถ้าสะอาดเนี่ยบ่ค่อยมีพี่น้อง อันนี้ฮกๆ มันนี่เห็ดผึ้งออกขนาดเด้อ กำลังสิฮอดรถเลยเด้อพี่น้อง นี่เห็นเหลืองๆ จักแม่นหรือบ่ โอ้ย แม่นอยู่จ้ะ ตามทางย่าง อือหือ สวยงามมาก กำลังจะถึงรถทาง ป๊าด ตรงนี้ ข้างใต้นี่เต็มเลยเด้นี่ นี่จ้ะ ขาสุดยอด โอ้ ปีนี้เห็ดหลายดีพี่น้องเอ้ย เห็ดเหลืองสุดยอดอีหลี เห็ดผึ้งนี่ยังบ่ออกปานใด ออกบ่หลาย รู้สึกเหมือนแบบว่าคนแถวนี้เนาะ ตั้งแต่ไอไปหามาสองสามมื้อนี่ เขาบ่ได้มาหาเห็ดปานใดพี่น้อง โอ้โห ได้กกเบิร์ด แล้วก็มีแต่แบบเหลืองสวยๆ เลยนะ เอา ถืกเลขเด้เนาะ ข้อยสิเอาคนอยู่บ้านข้อยมาหาเห็ดแหม ถืกเลขบ่พอซื้อตั๋วดอก ถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 กลุ่มชาวแก้งข้อยมักหาเห็ดกะด้อ เฮ้ย คือสิม่วนนะ เนาะพี่น้อง ไปหลายๆ คน เต็มตะกร้าเลยพี่น้องเลย แต่วันนี้ไอมีตะกร้าใหญ่นะคะทุกคน ไม่ต้องเป็นห่วง เก็บเห็ดบ่งามมื้อนี้ ฮอดแล้วจ้ะ เดี๋ยวไปจอดที่ข้างหน้า หากินง่ายแฮงมื้อนี้ แป๊บเดียวสามสี่กลุ่ม มื้อนี้ ขับรถมาเรื่อยๆ มาเจอป่านี้ ก็เลยจอด เป็นป่าภูเขาแบบนี้ ไอก็จะเดินแค่เลียบถนนนะ บ่กล้าเดินเข้าลึกจ้ะ ไม่รู้ว่าจะมีเห็ดอะไรให้เก็บนะคะ มันมาเด้อจากที่สวีเดน เห็นเห็ดน้ำหมากแล้วนะ ปีนี้ไม่ได้เก็บเห็ดน้ำหมากเลยนะ มาเก็บ โอ้ เจอแล้วทุกคน เอาเห็ดใส่ตะกร้า ออกแล้วจ้ะ ลองตัดปัดก่อน จะได้แบบว่ากลับไปบ่ได้เฮ็ดงานหลายพี่น้องเอ้ย ต้นสนเนี่ยเราไม่ทำลายนางนะคะ วันนี้กลับไปต้องเช็คเห็บเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหม ไอใส่เกิบผ้าใบ พู้นอีกพี่น้องเอ้ย อีหยังล่ะนี่ ว้าโธ่ ยุง สเปรย์มดกินแล้วเหรอ เป็นไง บอกว่ายุงหมด ไอมาอยู่นี่นะ แค่ 2-3 วัน ไอได้หาเห็ดหลายกว่าฝั่งลุสวิกาอีกนะ เห็ดเยอะนะทุกคน ถ้าสมมติว่าปีต่อไปไอมาเนี่ย ไอมีเห็ดสบายเลย ให้พ่อใหญ่ปักพินให้ เออ แล้วก็พากันมานะ เห็ดเยอะมากนะ เหลืองอยู่ อันนี้อะ ถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วมันจะค่อนข้างที่จะอบมาแล้วมันจะแห้งๆ เสียงดังได้นะคะ ตรงเนี้ย ติดถนนไหมพี่น้อง ถ้าบ่ติดถนนเนี่ยไอก็บ่โล่งใจ ติดถนนก็เป็นคือกันหมดแหละพี่น้องเอ้ย อันใดวังเวงมันก็วังเวงนะคะ อันใดบ่วังเวงมันก็เป็นคือม่วนๆ นี่แหละ หาเห็ดก็ได้ เห็ดส่วนมากอยู่ใต้อันนี้หมดเลย เห็นไหม ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ หลายๆ เด้อจ้ะเด้อ ให้การสนับสนุนการหาเห็ดของอาย ขอบคุณมากๆ ยอดวิวก็ค่อนข้างที่สิดีเนาะ หมื่นขึ้นตลอดนะทุกคน ก็ขอบคุณมากๆ เด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ก็บ่ได้ตอบคอมเมนต์ปานใดเนาะ ก็ต้องขอโทษพี่น้องเด้อจ้ะเด้อ บ่ได้ตอบคอมเมนต์ กดใจให้คือเก่าเด้อพี่น้อง อย่าเพิ่งน้อยใจเด้อจ้ะเด้อ โน่น ขนาดมาหาทุกวันก็ตื่นเต้นทุกวันทุกคน ว้า เสียดายเด้ ตายแดดมาเลย ตายแดดไหม นี่จ้ะ ตายแดดไหมเนาะ เดี๋ยวเลือกเอาก่อน โอ้ย ยังงามอยู่เด้อบางขา พากันหาห้องเช่าอยู่พุ้นบ่มีพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็บ่มี มีเป็นอพาร์ตเมนต์เฮาก็อยู่บ่ได้ ของเฮาหลายนะแม่ แสดงว่าป่านี้ ป่าแถวนี้บ่ค่อยมีคนหาเด้อพี่น้อง ป่าแถวนี้ไม่ค่อยมีคนหา บ่ค่อยมีฮอยตีนคนนะนะ เวลามีคนย่างเนี่ย เฮาสิเห็นฮอยตีนโลดพี่น้องเอ้ย ป่ามันสิราบ อันนี้มันบ่มี สรุปแล้วเห็ดฝั่งนี้น่ะ หลายอีหลีพี่น้อง หลายกว่าฝั่งพุ้นอีก บ่ค่อยมีคนหาแหม บ่ค่อยเห็นน่ะนะ ฝั่งพุ้นอะยังเจอคนตลอดเด้ แล้วก็บ่ค่อยเห็นฮอยตัดตีนเห็ดอะนะ พี่น้อง พูด พูดอีหลี มาแล้วมื้อนี้ ปีนี้นะ สิก้าวขาใดออกเฮือนก็คือหมาน คือเห็ดหลายอีหลีเด้อจ้ะเด้อ เขตพี่น้องอยู่นะเห็ดหลายบ่ เห็ดอาย เห็ดอายนี่หลายคักแน่อีหลีพี่น้อง เบิ่งนะ พี่น้องมักให้อายเฮ็ดคลิปยาวๆ หรือว่าคลิปสั้นบอกได้เด้อจ้ะเด้อ เสียงลมพลึก ถิ่มก็บ่ถืก สิวนลงตรงนี้ แล้วก็โง่ขึ้นมาเด้อจ้ะ เพราะว่าถ้าสิข้ามเขาแล้วหลง แสดงว่าทางนี้ฝนบ่ค่อยตก แห้งอยู่จักหน่อย เฮ็ดแบบนี้นะอายมัก อบง่าย บ่อมน้ำ เฮ็ดกินก็แซ่บ ป่าคือใจดีกับอายแท้พี่น้อง ตัดเอา บ่ได้ เสียดายดิ เวลาคนสร้างเห็ดน่ะ เห็ดมันดำๆ มันย้อนว่าหยังบ่พี่น้อง แบบนี้ละจ้ะ เสียดายเด้ อันนี้ยังพอได้ไหมเนี่ย ได้อยู่ ถ้าอันใดซ้ำๆ หลายๆ มันบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย อย่าว่าให้กันเถาะ นี่ ดอกยังงาม อันนี้ ได้อยู่นะ แข็งอยู่ บ่มีฮอยคนตัดคนย่างเลยพี่น้องป่านี่ แต่เห็ดดอกน้อยจ้ะ เหมือนแบบว่ามันเกิดนานแล้ว แล้วทีนี้อะ ฝนมันทิ้งช่วงนี่นะ เห็ดเป็นแบบนี้ ฝนทิ้งช่วงแล้ววันนี้เห็ดก็เลยเป็นชะงักความโต ก็เลยขี้ฮ้ายเลยพี่น้องเอ้ย เห็นปะ เหาขึ้นหัวบ่บัดนี้ ปกติสิบอกว่าบ่ค่อยเห็นเหาป่า วันนี้จะเห็นเหาป่าเหรอ มันเอาไม่ได้จริงๆ นะคะแม่ๆ ปีนี้สุดคุ้มสำหรับ KPP พี่น้อง คุ้มอีหลี คุ้มแบบคักแน่นะ ตั้งกล้องไม่ได้ นี่แก่มากแล้วนะ เลือกเอา อันนี้ก็ไม่ได้แล้ว มันไหม้ เวลาอบมาก็ไม่สวย ตัดที่รถ ตัดบ้างเนาะ มื้อนี้เนาะ ขึ้นมาแบบสูงมาก ไป เดินไปหาพ่อใหญ่ แล้วก็จะขยับรถ เรามาเดินข้างทาง นี่ใช่ไหม โอ้ย สวยเลย ก็ตื่นเต้นคือเก่าเลยพี่น้อง เสียดายขนาดเลย เห็ดป่านี้ค่อนข้างที่จะแก่ เลือกเอาเนาะ ค่อนข้างที่จะแก่ ไม่ใช่แก่หรอก มันตายแดด อันนี้ตายแดดไม่เอานะคะ อันนี้สวยมากเนี่ย มื้อสิไปลูสวิกา ไปเบิ่งเห็ดผึ้งป่า ป่าละเมาะ อยู่นี่บ่มีเห็ดผึ้ง พี่น้องเอ้ย อะไรเสียดายเห็ดป่านี่ขนาดเลย เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ โอ้ย มันบ่มีไผหา มันตายแดดเนาะ เบิ่งนี่พี่น้อง จนเปื่อยไหม อันนี้ได้อยู่ โทรบอกพ่อใหญ่แล้วเด้อว่าฉันย่างข้างทาง ย่านเราบอกว่ากำลังสิโทรหาพอดี 30 นาทีแบบนี้เราก็สิเป็นห่วงแล้วพี่น้อง ป่าใดอ้ายบ่เคยไป แต่ป่าใดอ้ายเคยไปแล้วใครแน่ ตั้งแต่หาเห็ดสวีเดนมาเนาะ 4 ปี ปีนี้เป็นปีที่ 5 เนาะทุกคนเนาะ ปีนี้คือเห็ดแบบมาคือมามาก หรือเป็นเพราะว่าอายมาเร็วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ว่าเยอะมากทุกคน อันนี้ไกลเฮือนคนละ วนกลับหารถ เห็ดเปาะ เห็ดเปาะเปาะ เป็นไปได้ยังไงน้องอยู่คนเดียว ข้ามฝั่งมา เจอดอกนี้ เลย สิฮอดรถแล้วจ้ะ กำลังจะถึงรถ ได้รางวัลข้อยอีกแล้วจ้า นี่ โอ้ อือหือ ต้องอย่างนี้สิ พูน กลุ่มใหญ่เลยจ้า เปิดขา นี่สิ อย่างนี้อ่ะ ชอบ นี่ งามแฮงนี่ รางวัลคนขยัน คนขยันได้รางวัลหลายขนาดปีนี้ โอ้ยดีใจคัก เมื่อยกว่าทุกปีอยู่ ข่าวหรือว่าอีหยังก็บ่รู้จ้ะ ตั้งแต่หลังฉีดวัคซีนน่ะ เป็นมะลำมะลอย ขาใหญ่ก็เอา อย่างเงี้ย ดอกตูมก็เอางามแฮง ค่ะ คงแบบอย่างนี้ค่ะ ถ้าอยากได้นี่ งาม นี่ เห็ดเต็มเลย เหลืองด้วยนะ สวยสวย ถึกใจสายเห็ดมากปีนี้ ทางพี่น้องอยู่เห็ดหลายบ่ไอคิดว่าหลายทุกที่แล้วมั้งเห็ดเหลืองปีนี้เนาะ เป็นแถบเป็นแถวทุกที่แล้วมั้งเนาะ พี่น้อง ตามภูเขา คิดว่าจะไม่มีเห็ด เต็มเลยพี่น้องเอ้ย ได้กลุ่มหนึ่งก็สิเมือแล้วล่ะ 4-5 โมงแล้วนี่ ตามภูนี่ก่อนจักหน่อย จั่งวนไปหาพ่อใหญ่ มื้อนี้นะบ่ได้ใส่เกิบบูท เฮาใส่เกิบผ้าใบ มันเลยกระฉับกระเฉง ได้ประมาณนี้แล้ว ถ้าได้ไปต่อเดี๋ยวถ่ายให้ดูเนาะ ถ้าไม่ได้ก็จะกลับนะคะ 4-5 โมงแล้ว อย่างหนึ่งเคยบอกเลยว่า แนวหยัง ตากแห้งของเฮาน่ะ มันบ่ทันพี่น้อง เฮาค่อยหาไป มื้อละสองตะกร้า แล้วเราก็มาหาใหม่ นั่นใช่ไหมน่ะ โอ้ตาย ล้ม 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 นี่ ใช่ด้วยจริงๆ ปิดจ็อบ ปิดจ็อบด้วยสองดอกนี่ ไป โอเค ขอลาเลยแล้วกันนะคะทุกคน เจอกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ